โอ้ นี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้ลาบปลาดุกพี่น้อง ลาบปลาดุกใส่ นี่ ใส่ดอก
ใส่หมากลิ้นฟ้า
ใส่หมากลิ้นไม้ หรือว่าหมากลิ้นฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มา ถอกเลยพี่น้อง โอ้ อย่าเด้อครับ นี่ ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกพี่น้อง ลาบปลาดุกก้อยใส่เนาะ ใส่กับหมากลิ้นฟ้า ลาบกับก้อยอันเดียวกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ใส่ก้อยก็ได้ ลาบก็ได้เนาะ ว่าแล้วแต่เฮาสิเว้าพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง อ้าว หน่อไม้หลายเลยพี่น้องมื้อนี้ นี่ มา มานั่ง นี่ แซบๆ แซบนำกันพี่น้องนี่ โอ้ หน่อไม้อย่างดีเลยพี่น้อง หน่อไม้อีแม่กับหลานเพิ่นไปหาเองเนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้นี่เนาะ มากินนำกันแซ่บ
ๆ มาเด้อ มาเด้อ ลูกหลานกินข้าวนำแม่เด้อ กินข้าวตอนเช้า
มาเด้อ FC หมดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้กินข้าวนำบ่าวเซียนแซบๆ คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ มาเด้อ FC หมดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้กินข้าวนำบ่าวตุ๊กตาเด้อ มื้อนี้ได้ลาบปลาดุกพี่น้อง กินแซบ
ๆ ใส่หมากลิ้นฟ้าพี่น้องนี่ มาเด้อ มากินข้าวกับน้องนางก็ได้ เจาะนางสุคู เจาะนางสุคูสุคน มาเด้อ มากินข้าวกับน้องนาง
ไป
มาเด้อ กินข้าวกับน้องนาง
เออ เอาเท่านั้นก่อน เพิ่นสิเว้าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ หลานเพิ่นแอบเว้า
ชาวลาวบ่เปิด
ยินดียำยะ เจ้า หน่อไม้พี่น้อง แจ่วกะปิ มันขนาดพี่น้อง อีจังกันน่ะ
ดอก
ดอก
ดอกลิ้นฟ้า
ดอกลิ้นฟ้าพี่น้อง โอ้ย แก่ละ <laughs> กัดได้อยู่บ่เด้พี่น้อง มา พอได้อยู่
ມີປີກ້ວຍນຳເນາະ.
ລອງເບິ່ງ ແຊບຢູ່. ໜໍ່ໄມ້ອີ່ແມ່ກັບຫຼານເພິ່ນໄປຫາເອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍພໍໄດ້ກິນ. ບໍ່ໄດ້ຊື້.
ແຊບຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍມີໜໍ່ໄມ້ຫວານໆນຳພີ່ນ້ອງ ແຊບໆ.
ຈ້າ.
Mơi pă ngă đa pă sa. ອີແມ່ຊິໄປໃສມື້ນີ້? ຊິໄປຫາຫຼານເພິ່ນ.
ໄປຂຸດຈີໂລຕາມປ່າ.
ອີແມ່ຊິໄປຫາຂຸດຈີໂລເດີພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ເດີ. ຂຸດຈີໂລຕາມປ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຈຳບໍ່.
ສ່ວນບ່າວຊຽນກໍເຮັດວຽກ ກາເຟດຳ ຈຳໄວ້.
ທຳໄມຮູ້ຢູ່ໃສໂທລະສັບນີ້?
ປຶດນີ້ມາໝົດ ປຶດເລີຍເຮີ້ຍ. ສຸຕິດນີ້ປະຢູ່ຈັງທຳໄມ? ບົນໃນຕິດນີ້ ຕິດນີ້ຫົວໜ້າໃໝ່ເລີຍດ່ານັ່ງ <laughs> ເບິ່ງຕິ.
ໂອ້ ມັນຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວທຽນນີ້ກິນຫຼາຍນີ້ບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກິນຫຼາຍແລ້ວຢ້ານເປັນປາດົງພີ່ນ້ອງ ເພາະທີ່ຜ່ານມາບ່າວທຽນເຄີຍເປັນປາດົງເນາະ ກິນປາດຸກຫຼາຍເທື່ອບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ກິນດົນໆເທື່ອໜຶ່ງໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະມັນມັນຫຼາຍ. ວ່າກລຸ ຈະຍິນຊວນມອນກລຸງົກງົກ. ອ້າວ ຄລິບນີ້ຂໍຈົບເທົ່ານີ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນທຸກໆ FC ທີ່ເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເຂົ້າມາກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົ້າ ຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະຫວັດດີ ແລະ ສະບາຍດີ. ເອົາ ບາຍບາຍ.